มนุษย์เรานั้นจะมีการเจริญเติบโตตั้งแต่วัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน และวัยสูงอายุ ซึ่งวัยสูงอายุนั้นเป็นวัยบั้นปลายของชีวิต ดังนั้นจึงมีปัญหาในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านร่างกาย มีการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อและโครงสร้างทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆเหมือนช่วงวัยรุ่นได้ ด้านอารมณ์ จิตใจมีการเปลี่ยนแปลงง่าย ขี้หงุดหงิด มีความวิตกกังวลเนื่องจากการเจ็บป่วย ด้านสังคม อาจเกิดมาจากการมีเวลาว่างมากเกินไป จึงรู้สึกว่าตัวเองถูกลดคุณค่าลง ความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวและสังคมเริ่มมีน้อยลง ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว ปัจจุบันจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงรณรงค์อย่างต่อเนื่องให้ทุกคนตระหนักและพร้อมดูแลผู้สูงอายุให้ทัดเทียมเช่นเดียวกับการดูแลประชากรในกลุ่มอื่น จากข้อมูลของสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุคาดว่า ในปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยจะมีประชากรในกลุ่มผู้สูงอายุจำนวน สิบสองล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ซึ่งมีจำนวนเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมดในปัจจุบัน ดังนั้นเราต้องหันมาใส่ใจเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ในอนาคตอันใกล้นี้ หลักสามอในการดูแลผู้สูงอายุ อที่หนึ่ง ออาหาร การบริโภคอาหารนั้นเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ดังนั้นจึงควรให้ผู้สูงอายุรับประทานอาหารที่หลากหลายและครบทั้งห้าหมู่ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวาน มัน เค็ม และควรมีผักและผลไม้ในทุกมื้อ ควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ สอง ออารมณ์ ควรหากิจกรรมให้ผู้สูงอายุทำเพื่อคลายเครียด เช่น การทำสมาธิ เข้าวัด พบปะพูดคุยกับวัยเดียวกัน เลี้ยงดูบุตรหลาน เพื่อให้ผู้สูงอายุมีอารมณ์ดีขึ้น อที่สาม อออกกำลังกาย ผู้สูงอายุควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สามครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อช่วยทำให้คงสภาพการทำงานของกล้ามเนื้อ ข้อต่อต่างๆ และทำให้การสูบฉีดเลือด การไหลเวียนของโลหิตไปเลี้ยงร่างกายในส่วนต่างๆ หัวใจและปอดทำงานได้อย่างปกติ เพียงท่านหมั่นดูแลผู้สูงอายุตามหลักสามอ คืออาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย ผู้สูงอายุในบ้านของท่านก็จะมีสุขภาพดี และจิตใจร่าเริงแจ่มใส จะเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพดีอย่างแท้จริง